กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพอย่างยิ่งค่ะ กราบคารวะครุทุกท่านค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้ปุ้ยขอโอกาสมาส่งการบ้านนะคะ เมื่อคืนนะคะ รู้สึกว่ามันมีอาการคันตามตัวค่ะ ปกติมันก็นอนหลับสบายดีค่ะ แล้วทีนี้พอคันกิเลสมันก็บอกว่า โอ้โหเป็นอะไรเนี่ย ทำไมคันจังเลย ปุ้ยก็เลยบอกกับกิเลสไปว่า เออ เองอย่าบ่นมากเลย แค่คันไม่ถึงกับตายหรอกน่า ก็เลยบอกกับกิเลสไปว่า เมื่อก่อนนี้เองก็คงทำอะไรมาตั้งเยอะ กินสัตว์มาก็ตั้งเยอะ ไม่ใช่คันนะ แค่เพื่อน เพื่อนน่ะถึงกับชีวิตเลยนะ ถึงกับตายเลย เราแค่คันแค่นี้อ่ะไม่เป็นไรหรอก เองไม่ต้องมาคิดมากค่ะ เราก็เลย ลงจากที่นอนนะคะ ค่ะ มันก็เที่ยงคืนแล้วนะคะ ก็เลยเอาน้ำในตัวนะคะ แล้วลองเช็ดดูด้วยอาการที่มีความรู้สึกว่าไม่กังวลใจ แล้วก็รู้สึกว่า เราก็ปรับสมดุลไปตามนั้นแหละ มันจะหายหรือไม่หายก็เองก็ไม่ต้องคิดมากนะ เราอยู่กับปัจจุบัน ถ้ามันไม่หายน่ะ ก็ค่อยว่ากันอีกที แต่มันเคยจำได้ว่าเมื่อก่อนน่ะ ครั้งนู้นเคยเป็น แต่ว่ามันเป็นตุ่มเล็กๆขึ้นตามตัวเยอะไปหมดเลย เป็นมากกว่านี้อีก ไม่เห็นเป็นไรเลย นี่เป็นแค่นี้เอง แล้วก็คันค่ะ แต่กิเลสมันบอกว่ามันคันมาก คันจนขนลุกไปหมด <laughs> มันไม่รู้จะทำไงดี ค่ะ พอเอา เอาน้ำในตัวถูนะคะ แล้วอา- อาการที่ถูเสร็จแล้วนะ มันรู้สึกว่ามันเบาค่ะ แล้วมันก็เย็นค่ะ ก็เลยพา เลยพากิเลสบอกว่า เฮ้ย งั้นแค่นี้เราก็ไปนอนแล้ว ถ้ามันจะเป็นไงค่อยว่ากันใหม่ แต่กิเลสนะคะ มันคิดไปว่า เฮ้ย มันขึ้นตามตัวแล้วมันจะขึ้นตามหน้าด้วยหรือเปล่านะ ค่ะ ก็เลยบอกกับกิเลสไปว่า โอ๊ย เองอะมโนอีกแล้ว คิดมากไปอีกแล้ว มันตอนนี้มันขึ้นตามตัว ก็ขึ้นตามตัวไง ถ้ามันขึ้นหน้าก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง จะคิดมากไปทำไมเนี่ย ค่ะ กิเลสมันก็เลยเงียบไปนะคะ ครุ แล้วก็เลยพากิเลสไปนอนค่ะ ค่ะ ก็ตอนแรกอะค่ะ ตอนแรก ตอนที่เป็นตอนช่วงแรกนะคะ ครั้งแรก อันนี้มันครั้งที่สองใช่ไหม ตอนแรกมันก็บ่นอยู่นะคะ มันบอกว่า เพราะว่าไปนอนกับแม่มาแน่เลย เตียงของแม่มีผ้าปูที่นอนก็เลยทำให้มันคัน ก็บอกโอ้ยไอ้กิเลส ไอ้โง่ แกไปโทษผ้าปูที่นอนของแม่อีกแล้ว ถ้าแกจะได้รับวิบากอ่ะ มันก็ มันก็เป็น มันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละ ไม่เกี่ยวกับผ้าปูที่นอนหรอก มันขึ้นอยู่กับใจของแก ถ้าเกิดแกไม่ปรุงแต่งมากว่ามันคันมากนะ มันก็จะไม่คันมาก ความคันมันก็เกิดขึ้น มันก็ดับไปได้ มันก็ไม่อยู่กับเราไปตลอดทั้งชีวิตหรอกหน้า ค่ะ แล้วกิเลสมันก็เงียบไปนะคะ คันสองครั้ง เมื่อคืนนี้ก็ ค่ะ รอดมาได้นะคะ ครู ตอนนี้ก็ไม่คันแล้วค่ะ แล้วตุ่มมันก็ยุบไปหายเป็นปกติแล้วค่ะ ครู ประมาณนี้ค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ นอนกับกิเลสนะ <laughs> เอ่อพากิเลสไปนอนด้วยนะคะ มีท่านใดได้พากิเลสไปนอนด้วยบ้างนะคะบางบางวันมีมีวันหนึ่งที่พี่น้องเราบอกว่า ช่วยอ่าแปลว่ามีกิเลสตอนนี้ช่วยล้างกิเลสหน่อย อ่าเอ่อเหมือน แล้วทีนี้มันดึกแล้วนะคะมันดึกแล้ว ก็มีคำตอบว่าไปนอนกับกิเลสไปก่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยคุยกัน พอเข้มแสงศีลพูดถึงว่านอนกับกิเลสก็เลยได้นึกถึงนะคะ สิ่งที่เราบอกว่าคันที่เราบอกกิเลสเราเนี่ยค่ะ ตัวที่ถ้าเราตรวจตามไปจริงๆอ่ะมันไม่ใช่เรื่องเรื่องคัน เรื่องของ ความ อาการอาการเหล่านั้นนะคะ อาการที่มันเป็นนะ แต่ตัวที่ถ้าเราตามเราตามต่อนะคะไอ้ที่เหตุการณ์ข้างนอกใช่ไหมคะเรื่องเรื่องความคันที่เราอยากเอาออกเราคิดว่าเราไม่อยากได้สิ่งนั้นอ่ะ ต่อไปที่ว่าใจเราอ่ะความคิดเราอะไรมันคือมันคือสุขลวงของเรา อะไรมันคือสุขลวง
มันอยาก
คะ
มันไม่ชอบความ
เราอยากได้อะไรจริงๆเราอยากได้อะไรคะ
มันมันไม่ชอบอาการคันค่ะมันไม่อยากคันนะคะครุกิเลสมันไม่อยากคันแต่ว่ามันคันแล้วนะคะ
แล้ว
มันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ต้องยอมรับอาการคันก็แค่เอาแค่ทำใจที่ว่ามันบอกว่าไม่ต้องทุกข์บอกกับมันว่าไม่ต้องทุกข์หรอกอยู่กับปัจจุบันนี่แหละค่ะครุ
อืม ตัวที่เราอยากได้คือ คือความ
อาการ
สบายที่ไม่คันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราถ้าเราได้อ่าสบายใจเราจะเป็นสุขอย่างนี้เนาะ
ค่ะถ้าไม่คันแล้วมันจะเป็นสุขถ้าคันแล้วมันจะทุกข์
ค่ะ ไม่คันแล้วมันจะเป็นสุขเออคันแล้วมันจะเป็นทุกข์ แม้ตรงคันเนี่ย ตรงคันเนี่ยมันก็ยังเป็นภายนอกอยู่เนาะอ่ะเราเราตามลำดับที่อาจารย์สอนนะว่ามันจะมีตัวอยากอยากได้ข้างนอกด้วย และตัวอยากข้างในที่มันผิดอีกขั้นที่สองก็คือตัวอยากข้างในที่บอกว่า ถ้ามันไม่คันแล้วเราจะเป็นสุข ถ้ามันไม่คันแล้วเราจะเป็นสุขจริงๆถ้ามันมีอย่างอื่นมามันก็มันก็ทุกข์ทุกข์ได้เหมือนเดิมแหละมันก็จะทุกข์ได้อยู่แต่ตรงนี้เนี่ยถ้าเราล้างเราเราเห็นตัวที่เราอยากที่มันเป็นสุขลวงนะเราพิจารณาให้ไปถึงตรงนั้นด้วยนะคะหมายถึงฟังดูเข้มก็ เข้มพิจารณาไปถึงเท่านี้ที่ที่บอกว่า อ่าเรื่องของอาการคันอาการคันที่เราพิจารณาล้างมัน พิจารณาแล้วมันก็ไปนอนได้อยู่ใช่ไหมคะมันก็ไปนอนได้แล้วมันก็อ่า หายจากอาการได้แต่พิจารณาต่อไปในขั้นของสุขลวงที่เรา ตามให้เจอสุขลวงนะมันคือเราอยากอะไรด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะได้ตามไปหยุดอยากในเรื่องนั้น เพราะมันอุตส่าห์เกิดเหตุการณ์มาแล้ว ให้เราได้เห็น เอ๊ะสุดท้ายนี่มันอยากอะไร มันไม่ใช่ ว่า ไม่ใช่ตัวว่าไม่อยากคันนะ เราจะมีเราจะสุขได้ดังใจหมายเนี่ย มันคือตัวไหนเราสภาวะของเราเนี่ย โอ้ร่างกายสุขสบายเราไม่อยากให้มันมีความ เจ็บป่วย เรารักร่างกายของเราใช่ไหมเรารักร่างกายของเรา
เจ็บป่วย ใช่ค่ะ ชอบร่างกายแข็งแรง
ไม่คัน เราไม่ใช่รักร่างกายนี่อย่างเดียวนะ ไม่ขึ้นหน้าด้วยนะ มันต้องไม่ขึ้นหน้านะ มีความกลัวอีก กลัวว่าอาจจะกลัวต่อไปถึงไงถึงว่าถ้ามันคันไอ้ถ้ามันคันมันขึ้นมา นอกจากคอแล้วถ้าขึ้นทั้งหน้า เราจะทำยังไงกิเลสมันไปเร็วกว่าเหตุการณ์อีกใช่ไหมคะ มันปรุงไปเยอะกว่า
ใช่ค่ะ
เออ มันรักตัวเอง มันรักหน้าตัวเองด้วยนะ มันมันปรุงไปขนาดนั้นอย่างเงี้ย เราตามเราตามไปให้รู้ว่ามันอยากได้อะไร เพื่อที่จะได้หยุดอยากตัวนั้น ถ้าหยุดอยากตัวนั้นเนี่ยตรงตรงที่จิตของเรา นอกจากเหตุการณ์นะคะ นอกจากเหตุการณ์ก็คิดไปให้มันมันมันยาวไปถึงเพื่อที่จะได้ล้าง ได้ล้างสิ่งที่อ่าถ้าเราตามไปหาเหตุของมันให้ถูกตัว เราถึงจะล้างได้ถูกตัว แล้วตรงนี้เนี่ยอย่างที่พอเราพิจารณาไปเท่านี้ พอเราล้างได้มันไม่ไม่คันแล้วเราก็เป็นสุขแล้ว จริงๆมันยังไม่ได้จบนะ ถ้ามันคันใหม่ มันยังมันคันมาใหม่ มันมีอาการมาใหม่ เราก็จะทุกข์ใหม่ได้ แต่ถ้ามันจะเกิดหรือไม่เกิด เราก็ไม่ทุกข์ เราไม่อยากได้สุขที่มันไม่คัน เรา เราก็จะไม่ทุกข์ที่มันคัน ตรงนี้เนี่ยเราเอาเอาคำสอนที่อาจารย์สอนในช่วงเนี้ยมาล้างให้มันได้ไปถึงพิจารณาให้ไปถึงความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็น อะไร คือให้หยุดอยากไปถึงตรงหยุดอยากมันจะได้ล้างได้สิ้นเกลี้ยงนะคะ ทีนี้พิจารณาต่อไปอีกนิดนึง ตอนนี้ทำได้แล้วแหละในระดับต้นแล้วก็หายคันด้วยนอนกับกิเลสได้ด้วยใจที่เป็นสุขได้ <laughs> ค่ะอนุโมทนา
มันเลิกบ่นแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสาธุค่ะกิเลสมันเลิกบ่นค่ะ ค่ะ
เออมันเลิกบ่นเลยใช่ไหมค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs>